โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
การบวช ของ หลวงพี่นูนะ คือตอนเนี้ยพอบวชเป็นพระแล้วเนี่ย บวชเป็นพระแล้ว เราจะไปพูดโน่นนั่นนี่มันคือการดูหมิ่นเหยียดหยามพระพุทธศาสนา ดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนาเรามันไม่ใช่ คน แต่มันคือการดูถูกศาสนาเรา มันคือการดูถูกผ้าเหลืองผ้าเหลืองคือเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมจะบอกให้คนที่บวชเนี่ย ต้องบริสุทธิ์ผุดผ่อง ต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอนุญาตให้บวช รู้ไหมว่าการขานนาคกว่าจะบวชน่ะปริโสสิธรรมาโสสิคือคุณเป็นคนคุณเป็นผีคุณเป็นเปรตไหม คุณเป็นคนหรือคุณเป็นสัตว์เป็นสัตว์เดรัจฉานไหมคุณเป็นคุณเป็นสัตว์เดรัจฉานคือคุณเป็นนาคปลอมตัวมาหรือเปล่า ปริโสสิธรรมาโสสิคือเขาก็ถามกว่าจะได้บวช ไม่ได้บวชหนีคดีไม่ได้บวชอะไรยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่อง พระอุปัชฌาย์อนุญาตให้บวช พระที่อยู่ในโบสถ์อย่างน้อยๆต้องยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองรูป ที่สวด เป็นพยานให้ว่าพระ บุคคลบุคคลนี้เป็นพระแล้วนะ ก็สวดนานพอสมควร อืม ออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผมยังไม่พูดถึงเรื่องการการบวชนาคด้วยซ้ำ นาคมคามานพเนี่ยเป็นพญานาคอยากจะมาอยากมาแปลงกายมาเป็นมาเป็น เป็นพระยังทำไม่ได้เลย โอเคนั้นก็ยกไป แต่พอบวชออกมาห่มเหลืองออกมาแล้วเนี่ย ถ้าบวชห่มเหลืองออกมาแล้วเรียบร้อยเนี่ย คุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์พระที่เดินออกมาจากโบสถ์ ออกมาจากโบสถ์ออกมาจากไม่วิหารเนี่ยมันไม่ได้ คุณจะมันพูดเป็นเรื่องตลกมันไม่ได้ ศาสนาพุทธไม่ใช่เรื่องตลก ความรักความชอบคุณไม่รักไม่ชอบศาสนานี้ก็แล้วแต่คุณ แต่คุณจะบอกว่ามาหามตรงเลง พระไม่ใส่กางเกงใน แล้วเดินออกมาน่าจะหามตรงเลง เอางวดนี้อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์ คุณเอาสมองส่วนไหนคิด คุณไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอย่างอื่นเรื่อง ปฏิปทา เรื่องเสขียวัตร คุณก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ การเดินไม่เหมาะสมการพูดจาไม่เหมาะสมคุณว่าไปแต่คุณไปเจาะจงแต่เรื่องเพศเรื่องอวัยวะอวัยวะเพศ พระที่เดินออกมาจากบวชมันเป็นอะไรกับหำพระเนี่ย ผมถามหน่อยสิ คุณไม่ดูหรอว่า ศาสนาเราเนี่ยนะพระพุทธพระนี่นะเขาไม่ใส่อยู่แล้วกางเกงในอ่ะ เออ แต่ห่มด้วยอะไร สบง ที่ห่มเนี่ยเขาเรียกว่าสบง ไม่ใช่ผ้าถุงสบง ไอ้ที่ข้าเนี่ยเขาเรียกว่าอังสะ ไอ้ที่คุมเขาเรียกว่าจีวร ไอ้ที่พาดเขาเรียกว่าอะไรนะสังฆาติ เดินออกมาจากโบสถ์ พ่อแม่ ที่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นบิดามารดา ยกมือสาธุ คุณรู้ไหมว่า ลูกต้องกราบพ่อกับแม่แต่เมื่อลูกก้าวเข้าไปอยู่ในร่มกาสาวพัสแล้วเนี่ย พ่อแม่ต้องยกมือไหว้ลูก ยกมือไหว้ลูกเพราะอะไรไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงเป็นลูกกูกูไหว้ไม่ได้ไม่ใช่ ลูกอยู่ในสถานะอีกสถานะหนึ่งนั่นหนึ่งคือ เป็นบุคคลที่ จาก ผู้ชายคนหนึ่งมาเป็นพระแล้วพระคือ ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อบริบูรณ์นะออกมาจากจากโบสถ์นะ เออมันมันไม่ได้ จะมา พาออกมาจากโบสถ์แล้วมาพูดเรื่องหาหมูว่าอย่าง
เพราะฉะนั้นนะคะฝ่ายดงดอกรอดูไว้ค่ะนิมนต์บ่าวนุไปพระบ่าวนุไปสวดไปอะไรที่ไหนได้คอยส่องเอาไว้ค่ะจีวงจีวรพยะพยาบ้างหรือเปล่า อาจจะได้หวย จุดสองห้อย ตายห่าละตายแล้วปู่โอ้พยายามที่จะบอกว่าวันนี้มัน มันเป็นวันมงคลของเขาเนาะเราจะ <laughs> ครูก็ทะลึ่งจนได้ สุมาเตะ สุมาเตะ หลงหลานบ่าวนุสุมาเตะ ยายไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งใจสันดานมึงอะ
ศูนย์ศูนย์ต้องมาใช่ไหม
สันดานมึงอะ
อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะ
พระที่เดินออกมาจากโบสถ์ มึงยังไปบูลลี่บูลลี่อวัยวะ อวัยวะเพศของพระอีก มึงนี่แม่งกาลกินีศาสนาจริงๆผมจะบอกเออ มึงนี่แบบ มึงคือโอ้โหเลวแบบไม่มีทิฏฐิ ผมถามเลยสิว่าเฮ้ยมึงชอบบูลลี่ สภาพเพศของคนอื่นเนี่ย เวลามึงไปบูลลี่สภาพเพศของตุ๊กตาเนี่ย แล้วแล้วลูกนอกไส้ของมึงไหนอีธานนะ เอออีธานนี่หัวเราะกิ๊กคักกิ๊กคัก พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันกูถามหน่อยดิ พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันนะเกิดมาทะเลาะเบาะแว้งกันยกมือขอโทษอันนี้เขาจะให้อภัยกันพระเนี่ยเขาบวชนาคเพราะอะไรรู้ไหมบวชนาคให้คนมาตัดเส้นผมมานั่นมานี่ก็ทำพิธีเพื่อที่เข้าสู่ร่มกาสาวพัสผมผ้าเหลืองเอาแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นมันก็เป็นบุญของเขาที่เขาได้บางคนไม่มีโอกาสได้ห่มผ้าเหลืองด้วยซ้ำอืมสักวันสักครั้งหนึ่งในชีวิตชายทาจีที่แบบเออได้ได้ห่มผ้าเหลืองโกนผมลดแล้วซึ่งความคือเขาคนที่ละทิ้งได้ละทิ้งบ้านใหญ่โตละทิ้งความหล่อเหลาเอาเส้นผมที่เอ้ยกูรักนั่นนะเอาโกนทิ้งคิ้วที่กูคิดว่าดีเอาเอาทิ้งออกมันมันหมายถึงอะไรรู้ไหมเอาคิ้วเอาผมออกคือคุณไม่ยึดติดแล้วคุณไม่ยึดติดกับลาภยศสรรเสริญแล้วเขาละได้เขาทิ้งได้เฮ้อเปรตสัมภเวสีไงเปรตสัมภเวสีไปวิพากษ์วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เขาทำผิดพระวินัยเหรอแต่ไม่ใช่ใช่เดินออกมาจากโบสถ์ไปวิพากษ์วิจารณ์หำเขาพระนั่นน่ะเขาเดินมาจากโบสถ์คือพระที่บริบูรณ์บริสุทธิ์ผุดผ่องเดินออกมาจากโบสถ์ก้าวแรกคือพระที่บริสุทธิ์ผุดผ่องมึงไปบอกว่าเอ้ยนี่นี่โอ้โหระวังหำตรงลิงตรงลิงนี่หวยจะออกศูนย์หนึ่งศูนย์อะไรของมึงวะอีประสาทเด็กทำไมผมพูดตรงนี้นะทำไมผมต้องพูดตรงนี้คนที่ไปคบค้าสมาคมกับอีเหี้ยนี่คืออะไรอะไรก่อน
ไปดงดอกรอดูไว้ค่ะนิมนต์บ่าวนุไปพระบ่าวนุไปสวดไปอะไรที่ไหนได้คอยส่องเอาไว้กับจีวงจีวรพยาพยาบ้างหรือเปล่า <laughs> อาจจะได้หวยจุดสองห้อยตายห่าละตายแล้วกูโอ้พยายามที่จะบอกว่าวันนี้มัน
ไม่
วันเป็นวันมงคลของเขาเนาะเราจะ
มึงตั้งใจ
<laughs> ครูก็ทะลึ่งจนได้สุมาเตะสุมาเตะหลงหลานบ่าวนุสุมาเตะ
สมมติ
ยายไม่ได้ตั้งใจ
มาเต้าพ่อมึงดิสัตว์
ศูนย์ศูนย์ต้องมาใช่ไหมมันอาจจะเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะ
อีสัตว์ควายมึงก็สัตว์เดรัจฉานอีเหี้ยมาเกิดมึงเนี่ยมึงเกินไปมึงเกินไปเขาบวชเป็นพระเรื่องของเขาเขาอยู่ในโลกของเขาอยู่ในโลกของพระเหลืองมึงอย่าไปกูยังไม่เห็นยุ่งเลยแต่ว่ากูฟังแล้วกูตังหงิดใจนะกูฟังแล้วมึงเขาเป็นพระไปแล้วเออเรานี่มีศีลอยู่ห้าข้อปานาอทินากาเมมุสาสุราเนี่ยห้าข้อนี่แต่พระถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เยอะกว่าเราเป็นหลายเท่าเขาต้องสำรวมขนาดไหน แต่มึงเนี่ยอีไม่มีศาสนา มึงไปวิพากษ์วิจารณ์เขาขนาดนั้นเนี่ย บ้าหรือเปล่าที่สำคัญ กูถามหน่อยดิ ลูกนอกไส้มึงน่ะ เวลาตุ๊กตามันตายน่ะ มันเคยบวช อีฐานน่ะมันเคยบวชห่มขาวให้กับตุ๊กตามันไหมน่ะ มีใครสักคนนุ่งขาวห่มขาว บวชถือศีลแปดให้กับตุ๊กตา ของมึงบ้างไหมอ่ะ ใส่บาตรต้องบังคับ เคยนุ่งขาวห่มขาว ถือศีลแปดให้กับตุ๊กตาตัวเองบ้างไหมล่ะลูกนอกไส้มึงน่ะ ไอ้พวกขยะสังคม คนนั้นคนนี้เขาทำเอามาวิพากษ์วิจารณ์